เปียงเนาะ
เฮ้ย สัว
เอามาได้ใส่
มาไปหาหมอ
บ่
เออ
เป็นเป็นอย่างที่ได้ไปหาหมอ
หาตรวจสุขภาพเลย
เออ
หมอแม่งจะจกก็จก ขี้เดา
บ่
เออ
เป็นอย่าง
ว่ากูเป็นเบาหวานไหม
ว่ามึงเป็นเบาหวาน
เออ ว่ากูเป็นเบาหวาน ตัวกูขับรถหมออะไร
บ่
เออ
นี่ยังนี่
แนวกิน
มึงซื้อมากินเอง
แม่น
หมอตัวเมื่อวานเลยบ่
เป็นเบาหวาน
เจ้าเบิ่งเจ้ากินแต่ละอย่างเลย เบิ่งดูนี่ จักคนไหน เย้เย้
ว่าหมอบ่เสียหมอเขา
อืมบ่เสีย
บ่เสียว่าเจ้าของเป็นเบาหวาน
เออ มันขี่ตัวเลย
เอา อันไหน
ครับ ขี่มาโซนพี่เดี๋ยวผม
หวีผม อันนี้พ่อแม่นหวีผม
มึงมาใส่กระเป๋ามึงอย่าง
พ่อแม่นหวีผม
วีไปนี่
นี่อันนี้หวีผมนี่
กูขอไปมาก
อันนี้หวีผม
แล้วมึงมาใส่กระเป๋ามึงอย่าง
ใส่
นี่
เอาเก็บไว้ตัวหน้าของที่ระลึก อันนี้หวีผมอ่ะเอาไปใส่กัน
กูอันกูถามไปถึงอันนี้
มันว่ามันว่าแม่ของผม
มึงมาใส่กระเป๋ามึงอย่าง
มันหลุดเข้าไปได้ยังไงไม่รู้ กระเป๋าไหน
กระเป๋าดำมึงอะล่ะบักดำหน่อยมึงน่ะ
ดำหน่อยเลยว่ะ
บักดำหน่อยน่ะ
ผมมีกระเป๋าดำหรอกไม่ได้เอากระเป๋าดำมา ยังกันเรื่องหวียังไงไหน อันนี้หวีผมนี่ ไม่รู้ สรุปไม่รู้หวีใครครับหวีพี่ปาย ญาติกัน เอา ให้ไส้ให้ยืมไส้
กูใส่
โอ้ยปวดเมื่อยหมดเลย ถ้าเรามีคู่จิ้นสักหนึ่งจิ้น ก็มานวดให้เราสินะ <laughs> หยอกหยอก
เปอร์ทำยังไงนะ
ถ้าเมียแปดคนนี่ก็คือ คุณจะเข้ามาหาผมก็คือคุณต้อง มาเซ็นชื่อไว้เหมือนการมาทำงานเลยนะครับ วันนี้เป็นคิวของน้องเตยเวยนะครับ วันนี้เป็นคิวของน้องกิมจิ วันนี้เป็นคิวคือคุณต้องมาเซ็นนะครับ เซ็นเซ็นเซ็นผมก็จะเอาสมุดเล่มนั้นมาวางไว้หน้าห้องนะครับ คือวันนี้ ว่าจะของามครับมึงแต่งตัว
หนูจะถ่ายคลิป
เสือกับย่านๆซะเลย
แล้วจะพูดทำไม เวลาที่หนูยังไม่ถ่ายแล้วทำไมไม่พูดล่ะ
ผู้ให้กับผู้ให้
มันย่ำสิถ่ายคลิปแบบว่าดี ดี
มันไอ้สิงยังจับมาเป็นผู้กินเลย
โอ้ยเจะฟ้าของเต็มใจก็ว่าแน่
เต็มใจ
ยังมาจินน้ำเห่า
ตะกี้อยู่ผู้เดียวกินมาม่า
ตะกี้หนูก็อยู่ผู้เดียว
ฟังเรื่องกินผู้เดียว
ใหม่ นาคือบวยช่วยเขา นาจะคล้องคือกบวยช่วยเขานี่
ให้ก็ผู้ให้
คอกับผู้ให้คือกัน
เท่ากับเท่า
ผู้น่ะแขวก็สวกๆแขวก็ว่างๆเว้ยบ่เบิ่งหน้าเจ้าของตีนกาขึ้นเต็มหน้าอยู่
หนังกับเหี่ยว เท่ากับเท่า
เท่าไอ้แก้มละเท่า
อีเท่าเอ้ย
เฮ้ยบักเท่าเอ้ย